สิ่งแวดล้อมนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมันจะเข้มงวดไปขนาดไหน เดี๋ยวค่อยคุยกันเชิงลึกแล้วกันเนาะ เพราะวันนี้ถ้าจะเล่าเดี๋ยวยาว <laughs> นะคะ
แล้วแล้วเขาบอกว่าคนคัดแยกต้องแต่งชุดที่ที่ปกป้องนะครับใส่หมวก
ใช่ค่ะ ต้อง
ก็คือกัน
แล้วก็
ปกป้อง
ผมกันผมร่วงด้วย
ปกป้องทุกอย่างที่จะทำให้ไม่เกิดการปนเปื้อนกับผลผลิตนะคะ
ช่วยเลย ของซึ่งของเรายังไม่ได้ทำมาตรฐานเรายังไม่ทำนะครับ
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ
ตอนนี้กำลังวิ่งให้อยู่
ก็จะต้องมีการตรวจ อย่างเช่นปกติแล้วเราตรวจน้ำ จะตรวจแค่น้ำในในการรดผักถูกไหมคะ ในมาตรฐานใหม่เนี่ยไม่ใช่ตรวจน้ำรดผักอย่างเดียวละ ถ้า
ที่จะล้าง
พืชผักชนิดไหนที่มีการล้างนะคะ จะต้องตรวจคุณภาพน้ำล้างด้วยนะคะ แล้วก็จะต้องมีผลการตรวจดินนะคะ และนอกจากนั้นที่เพิ่มเติมเข้ามาคือเรื่องสุขภาพเรานี่แหละนะคะ ก็คือเราต้องมีผลการตรวจสุขภาพรายปีนะคะ อันนี้คือเพิ่มขึ้นมา
ถ้าไอแคกๆไม่ได้แล้ว
ถ้าไอแคกๆอย่างที่วิชาว่าก็ไม่สมควรที่จะปฏิบัติงาน
อ้าวไม่ไม่เป็นไรวันที่ยี่สิบสี่นี้ผมไอแล้วล่ะ
แอบป่วยก่อนถึงวันเลยใช่ไหม หัวดีนะเนี่ย เอาละค่ะ ไม่เป็นไรก็คือวันที่ยี่สิบสี่ก็คืออยากจะเพิ่มเติมความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องตกใจเรื่องหนึ่งร้อยสิบหกข้อ มันเป็นแค่ข้อนิดๆหน่อยๆเอง แล้วเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังไหนๆก็เล่าแล้วนะคะ ประเทศลาว ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ เขาไม่มีมาตรฐานของตัวเองนะคะ จากที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาไม่มีมาตรฐานในของตัวเองเลย และหลังจากที่ผู้ใหญ่ระดับนโยบายไปนั่งคุยกันในอาเซียนทั้งหมดสิบกว่าประเทศเนี่ยนะคะ ประเทศเราก็บอกว่าเอาละวะ ฉันก็ต้องมีเหมือนกันเพราะฉันก็เป็นหนึ่งในอาเซียนถูกไหมคะ ประเทศเราก็บอกว่างั้นขอขอพี่ไทยแล้วกันว่าขอมาตรฐานพี่ไทยไปแปดข้อเนี่ยเนาะ แล้วประเทศลาวนะคะ เอาแปดข้อของเราไปแตกเป็นข้อย่อยล้อสองร้อยกว่าข้อค่ะ
เหรอ
เพราะฉะนั้นเราแค่หนึ่งร้อยสิบหกข้อ เราจะทำไม่ได้เชียวเหรอ เนาะ เพราะเราทำมาแล้วแต่ว่า
แต่เขาทำหรือเปล่า
ทำสิคะ
ไม่จะแต่เขาไม่ทำ
ถ้าแต่ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ขายมาไทยไม่ได้ เขาก็ขายมาไปมาเลสิงคโปร์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆหนูก็ดีใจว่าอย่างน้อยกลุ่มแม่ฉุยนะคะ ก็ทำมาแล้วเนาะ ได้รับการรับรองมาแล้ว แค่เพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆเองนะคะ ไม่น่ายาก
ใช่ไหมเนาะ
ขอขอข้อมูล
เพราะฉะนั้นก็
สองร้อย
ขอข้อมูลเพิ่มนะครับที่
ค่ะ
จริงๆเรา